แล้วครับวันนี้ก็มาพบกับผมแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองก็มาลง rank กันเช่นเคยนะครับมาเจออันดับ 6,000 นั่นเองนะครับ Division 1ค่าพลังทีม 3,022 นะครับของเราก็มาในรูปแบบแผนเดิมครับ 4-2-3-1 นั่นเองนะครับแต่ว่าแมตช์นี้จะถอด Anchorman ออกไปแล้วนะครับจะใส่ Hole Player มาแทนนะครับ ในตำแหน่งมุลเลอร์นะครับโทมัสมุลเลอร์นะครับเป็น Hole Player หรือ Dummy Runner นะไม่แน่ใจนะครับน่าจะเป็น Hole นะตัวนี้ แต่ดักลาสวิลล่าไม่ฟิตนี้ก็ส่งคริสเตียโนโรนัลโดครับกับโมลิน่านะมาแทนลิเจมส์สักหน่อยครับเพราะว่าไม่ฟิตก็อย่าเพิ่งลงนะครับ ก็มาเจอในรูปแบบแผน 4-1-2-3 โอ้โหหน้าวินิซิอุส โรนัลโดเอ็มบัปเป้ล่างบัก โอ้โหตึงๆ ฟาบินโยยืน เกมรับนะโหดมากนะทุกคนค่าพลัง 98 นะฟาบินโยร่างนี้สำรองก็ตึงๆนะครับ คู่เซนเตอร์ของเขาก็ใช้เป็น รูดิเกอร์ยืนคู่กับมาควินยอสนั่นเอง เขาไม่รีรอนะครับไปลุย ของเราก็มาในโค้ชโทมัสทูเคิลนะครับสไตล์เอาไวของเขาก็เป็นเจเกนคอปนั่นเองนะครับสไตล์ quick counter ทำไมเจอแต่ค่าพลังทีมตึงๆกับอันดับสูงๆนะครับทุกคนของเรา ไม่แผ่วเลย ลูกนี้ครับเป็นเกมสวนของเขาแต่ว่าล้ำหน้าครับพี่ CR7 ของเรา ลงมาจากตำแหน่งล้ำหน้านะครับกลับมาจากตำแหน่งล้ำหน้าก็เรียบร้อย ผมติดใจนะแผน 4-1-4-1 เนี่ยของการท่าเรือแต่มันต้องเล่นใจเย็นมากๆทุกคน ต่อบอลแบบโคตรช้ามาทายเดลิกมาที่รูดิเกอร์ จ่ายตอนลึกมามุลเลอร์แทงมาลูกนี้โมลีน่าแต่ว่าไม่มีตัวเลยนะครับโมลีน่ามาที่บอล โมลีน่าคืนมาที่โควดาโดลองยกขึ้นมาลูกนี้คริสเตียโน่ไม่ได้โขก ฟาบินโยเอ้าฟาบินโยจ่ายติดนะครับพอสโคลูกนี้ลองจัดซัดไกลแต่ไม่ได้นะครับ มาครับเป็นเกมสวนของคู่แข่งนะครับ แทงออกมาแล้วตัวกลางมาไทเดลิกเอาหน่อยเดลิกยังดีโอ้โหเขาจะส่งนะแต่ยังติดเท้าเดลิก เฮ้ยเมสซี่จะพลิกเหรอไม่ได้หรอกมันง่ายไป มุลเลอร์ออกมาที่โควดาโด ตัวเดียวครับ 1-1 นะครับมาที่มุลเลอร์แล้วแทงต่อมาที่โควดาโดเจอมาควินยอสวิ่งมาประกบนะครับไม่ได้ครับโควดาโด วนครับลูกนี้แล้ววนอีกรอบหนึ่งแทงมาลูกนี้โมลิน่าคอนมาลูกนี้โรนัลโดโอ้โหยังติดเซฟ แล้ว ไม่ได้นะครับสโคซ้ำไม่ได้ กิมาโด มาตั้งที่นูโน่นะครับ รอตัวเติมครับบายแล้วกิมาโดไม่ให้นะครับ มาที่ลูก้าโมดิตลองข้ามฟากมาที่โควดาโดพักอกดีแล้วลองยกขึ้นมาลูกนี้มูลเลอร์อุ้ยแม่งเอ้ยนิดเดียว เป็นเกมสวนนะครับลูดิเกอร์ไปตัวบนตัวล่างก็มาตัวบนก็มายังไงครับตัวกลางก็มาอีก ตั้งใหม่ตั้งใหม่นอยเออร์ มาที่รูดิเกอร์ ไม่ได้นะพลิกบอลกลับมาที่นอยเออร์ มาที่เดลิกนะครับ ไม่ได้นะทุกคนยกขึ้นมา กิมาโด จ่ายมานูโน่มาที่สโคให้ข้างบนว่างยกขึ้นมาเลยครับลูกนี้ถึงหรือเปล่าครับโคดาโดควบมาแล้วดีจับบอลดีคอนมาลูกนี้โทมัสมุลเลอร์ยังติดเซฟนะครับผู้รักษาประตูหุ้ยเซฟดีจังเลย2ลูกแล้วนะเซฟดีมาก
Crearon varias oportunidades por afuera.
เห็นไหม ถ้าเป็น hole player มันจะวิ่งขึ้นมาแย่งนักเตะในตำแหน่ง CF หม่งทำประตูนะครับและบางตัวมันหม่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่สโคคืนมา ที่โมดิกยกขึ้นมาครับลูกนี้โรนัลโดโหแต่ยังได้เตะมุมอยู่นะครับ เฮ้ย ยังไม่ได้ประตูแรกของ Wanted นะ โมดิชนะครับจับบอลมาวางแล้วจะเล่นสั้นอีกรอบนึง โมดิชจ่ายมาที่สโคเบิร์นคืนที่ลูก้าโมดิกโมดิกลองยกขึ้นมาลูกนี้โรนัลโดโหเซฟเกินอาจารย์ ดอนนารุม่า 3-4 เซฟแล้วนะ อู้
Crearon varias oportunidades por afuera.
ตึงจังเลย
Y eso es una buena señal.
ลูก้าโมดิชนะครับอยู่ที่บอล ลองเล่นสั้นลูกนี้แต่ว่าเมสซี่เข้ามาประคองไว้นะครับ ไม่ได้นะครับโอ้โห เขารู้ทันแล้ว อ่านเกมดีมาก
Es lo que pasa
เฮ้ยจ่ายมาตัวไกลเหรอหลุดป่ะเอ้ยหลุดด้วยแทงต่อลูกนี้ไม่ผ่านลูดิเกอร์นะครับ
forma ordenada.
ลูดิเกอร์จ่ายมาที่นูโน่ ไม่รีบนะครับแผนนี้เราใจเย็นๆเดี๋ยวก็มีช่อง ลูก้าโมดิชเอาตัวรอดได้หรือเปล่า2 รุม 1เอ้ยโมดิชเสียบอลโอ้โหเมสซี่มาแล้วแล้วเสียบอลให้พอสโคนะครับ โมลิน่า มาตั้งที่โคดาโด โมลิน่าครับฝากที่ลูดิเกอร์ ไม่ว่างก็ไม่ไปนะไม่จ่ายนะครับไม่ให้นะครับใจเย็น ลูดิเกอร์คืนมาที่นอยเออร์ ต้องนิ่งมากๆนะทุกคน <laughs> แต่อย่าไปเล่นแบบผมเลยถ้าเจอคู่แข่งบีบโหดๆอ่ะเรียบร้อยเลยนะ โมดิชแล้วครับลองวางขึ้นมาลูกนี้คิมมิดวัดกับนูโน่ซานโตสแล้ววิ่งตัดเข้าในได้นูโน่ซานโตสคอร์สมาลูกนี้โรนัลโดยังชนเสาโคโรโดคืนมาลูกนี้โมลิน่ากระชากมาลูกนี้ครับโมลิน่ายังได้แล้วคอร์สมาลูกนี้นูโน่ซานโตสโอ้โหเรียบร้อย1-0นะครับก่อนจบครึ่งเวลาแรก พี่โดหม่งยังไงนะฮะให้นูโน่ซานโตสต้องหม่งให้ดูนะครับโอ้โหโคตรตึง เจอโมลิน่าผมกระชากนะครับ สุดเส้นแล้ว หยอดมาเรียบร้อยเลยนูโน่ซานโตส จบครึ่งเวลาแรกโคตรมันนะครับทุกคนเพราะว่าเราได้ครองบอลเยอะนะมันก็เลยสนุกนะ <laughs> บอลอยู่ในการครอบครองของเราเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ Orchestrator นะครับ2ตัวสโคกับโมดิตนะ ไม่มี anchor man นะครับหรือโรดี้นั่นเองนะครับผมยอมถอดลูกรักออกเลยนะครับผมจะลองอะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆนะครับ จะหาสิ่งที่คิดว่าดีที่สุดนะครับให้กับตัวเองและ ให้กับท่านผู้ชมด้วยนั่นเองนะครับลองศึกษากันดู ไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูกนะครับอยู่ที่ความชอบนะทุกคน แล้วจังหวะนี้ครับการท่าเรือได้เคลียร์นะครับมาที่ มุลเลอร์ฝากที่ฮาแลนด์แล้วลอง stunning หน่อยเป็นไงลองเช็คโคโหดอนนารุม่าก็เหนียวเกินพี่นัดนี้ ปัดมือเดียวเลยนะ
Le pegó muy fuerte.
มาแล้วครับไปแล้วนัก
No debió haber sido nada fácil para el arquero.
เตะเขาวิ่งทำ ทางกันหลายตัวเลย เอาวินิซิอุสเหรอโหยตั้งใหม่ตั้งใหม่นอยเออร์ เห็นว่างนะครับยกมาโคดาโดอุ้ยแล้วเสียบอลให้วินิซิอุสไม่ดีละ จ่ายมาเข้ากลางนะครับแล้วลูกนี้เอ็มบัปเป้ว่ายังไงพลิกเหลี่ยมโอ้โหลูกนี้ว่ายังไงครับยิงลูกนี้เราเซฟบ้างครับไมโนนอยเออร์แล้วยิงเรียบร้อยจ่ายจังหวะเดียวแล้วยิงนะครับ1-1โอ้โหตึงจัด นอยเออร์อุตส่าห์เซฟได้นะ เฮ้ยพอสโคครับ จ่ายมามุลเลอร์ลองแทงมาครับมาที่เออร์ริงฮาแลนด์ลองยิงลูกนี้ก็เรียบร้อยไปครับ2-1มาดิครับโอ้โหเอาคืนทันควันนะ เออร์ลิงบาวฮาแลนด์ เจอตึงนะครับทีมอันดับ 6,000 เลยนะค่าแบบ rank เขาอะ มาแล้วลูกนี้โรนัลโดว่ายังไง
Una sincronización perfecta entre la habilitación al espacio y el desmarque.
โรนัลโดจะยกไม่ผ่าน ฮาแลนด์ พิลิสิต ฝากบอลไว้กับที่กิมาโด
Explotaron la espalda de la defensa de manera
หาตัวว่างแล้วจ่ายมาลูกนี้โอ้โหมันไม่ว่างนะนั่นน่ะ
letal.
<laughs> เบียดไป โอ้ฟาบินโยเจอสโคนะเจอพลัง epic วิ่งชนเ
Es el hombre que marca la diferencia.
ป็นยังไงล่ะ โคดาโด 1-2 ครับอุ้ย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 เนี่ยนักเตะมันอยู่ใกล้กันแล้วก็ไปฝากบอลง่ายๆเนี่ย
Sí, excelente anticipo.
แล้วลูกนี้ครับ 4-4 นะครับกองหลังเขากองหน้าเขาขึ้นมาเพียบเลย อีวานพิลิ สิ
Haciendo lo que tiene que hacer.
ตนะครับฝากบอล
Es el único camino.
กีมาโดยกข้ามมาลูกนี้พิลิสิตไม่ได้นะครับเสียบอลให้กับคู่แข่งเอาละ เริ่มมากดดันตัวเองแล้วนะครับเพราะว่าเสียบอลให้คู่แข่งบ่อยเกินครับ ลูกนี้ครับวินิซิอุสไม่มีตัวเติม ยังไงครับยังไง ตรงกลางต้องแน่นโมดิดักไว้สวยงามมุลเลอร์ฝากที่เพริสิตคืนมาที่กิมาโดแล้วสไลด์ดักได้เอ้าอาจารย์โอ้โหฟาว เอาละเจอเหลี่ยมแบบบานาโดซิวานัดที่แล้วอีก เฮ้ยแต่เขาใช้เท้าขวานะครับโจโชคิมิด จะยิงเลยหรือเปล่า
Este tiro libre desde esa posición es una gran posibilidad para buscar el empate.
จะยิงเลยไหมครับ รอ เปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับ ก็ยังเป็นเท้าขวาอยู่นะครับคาฮาวโนลู เป็นยังไงยิงเลยครับลูกนี้โอ้โห ไม่ผ่านกำแพงนะครับ ได้ลูกตั้งเตะนะเป็นคู่แข่งได้ลูกตั้งเตะ คาฮาวโนกรู มาครับลูกนี้ พอสโคแล้วลูดิเกอร์มงเคลียร์ได้พอสโค จ่ายมาฝากไว้ที่ฮาแลนด์ ฮาแลนด์
A esta altura del partido, si quieren llegar al empate van a tener que poner a todos en ataque, hasta los defensores.
ฝากบอลครับ มาที่โคดาโด รอจังหวะ 1-2 แล้วครับให้แล้วไป
Es el momento de arriesgar.
แล้วให้แล้วไปโอ้ยโดนดักว่ะไปไม่ได้ มุลเลอร์ฝากพอสโคลองแทงมาลูกนี้โอ้ย ผมจะแทงตัวไกลแล้วยังไงฮาแลนด์มงลูกนี้เรียบร้อย <laughs> 3-1ครับโอ้เกิน กลายเป็นดีซะงั้นนะครับมง ย้อยๆนะครับมงย้อยๆเข้าประตูไปเฉยเออร์ลิงฮาแลนด์แบบ <laughs> ผมคิดว่าจะไม่ดีเลยนะผมจะจ่ายออกไปตัวไกลนะ มาตั้งกันใหม่นะครับ
Sabiendo cómo le pega, regalar espacio es un suicidio.
ดูดิเกอร์ โอ้ยไปไม่ได้เลยนะฝากเซนเตอร์ก่อนเด ลิก
Marcaron mal esta vez y lo terminan lamentando.
มาทายเดลิก จ่ายโอ้ยติดอีกแล้วเมสซี่โอ้โหแล้วเขาก็จ่ายติดนะครับสโค พอสโค จ่ายมา มูลเลอร์เอ้ายังได้บอลโคดาโด 1-2ครับให้แล้วไปแล้วครับแต่ว่าเขายังดักดีนะมูลเลอร์ฝากที่มาครับมาที่ฮาแลนด์แล้วสโคลองวัดผู้รักษาประตูหน่อยเป็นยังไงโอ้โห เช็คหน่อยเช็คหน่อย ยิงโคตรแรงพอสโคนะสะใจจัด ก็ยังรักษาสกอร์3-1เอาไว้ได้นะครับ Wanted แล้วเล่นสั้นลูกนี้เมสซี่ไม่ได้มาดักนะครับเขาลืมโคโดคืนมาที่โมดิต โค้งๆยังติดอยู่นะครับโอ้โห ไม่ได้นะครับ ผมว่าเขาน่าจะไม่ลืมแล้วแหละเมสซี่นะย่องมาแล้วนี่ไม่ได้นะ โอ้โหเซ็งเลย เปลี่ยนตัวจ่ายบ้างนะครับต้องเปิดนะครับอเล็กซ์กิมาโด มาเลยลูกนี้ ลองคอนเข้ามาลูกนี้ฮาแลนด์ได้ตวัดยิงแต่ว่ายังติดครับมุลเลอร์ว่ายังไงเสียบอลให้ฟาบินโญ่แล้วลูกนี้ เป็นลูกสวนนะครับของคู่แข่งครับเดลิกลงมาดักไว้ก่อนแล้วยังไงครับ โอ้โหเวนิซิอุสเจอพลัง epic ของพอสโคนะครับ พอสโควิ่งทำทางมาแล้วครับตัว หนึ่งเอ้าไปตรงนั้นนะแล้วพอสโคครับไม่มีคนเข้าบอลลูกนี้ก็ลองวัดผู้รักษาประตูหน่อยโอ้โห ดอนนารุม่าเซฟแบบเกือบ10 ครั้งแล้วนะแมตช์นี้แบบ เจอสโคยิงมือแทบหัก โคตรสวยยิงสวยจัด ครองบอลไป 68% เลยนะ Wanted แมตช์นี้แบบโคตรตึง แล้วเดี๋ยวไปดูนะครับการยืนตำแหน่งของคู่แข่งนะครับ Let's go บวกกี่แต้มนะแมตช์นี้16 แต้มโอเคขึ้น 1,800 แล้วนะทุกคน อย่างตึงอย่างตึง เรียบร้อยขึ้น 1,800 สักทีนะทุกคนของเรา สโคนี่มันยิงไกลโคตรดีเลยทุกคน นี่อันดับ 6,000 นะครับ อยู่การยืนตำแหน่งดูว่านักเตะเขา 4-1-2-3 แบบ ทีมคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับ ฟาบินโญ่ผมโคตรอยากได้เลยไม่น่าไปแลกมาควินยอนมาเลยเสียดายมากๆอังเคิลแมนที่แบบเป็น feature นะ อย่างน้อยก็มายืนแทนโรดี้ก็ยังดีนะ ก็นี่ครับแต่ละตัวสำรองก็โหดๆทั้งนั้น โอเคครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับส่วนผมก็ ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับ